หมด ขอเรือนแพด้วยเหรอครับ อะไรนะ เรือนแพอาจารย์คุณแม่ทำท่าดีๆคุณแม่ขอ เหมือนขอเหมือนขอทุกอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยวขออ่านจดหมายก่อนนะฮะ แม่ครูกันทีมเอื้องเหนือขอเพลงห่วงแล้วก็จูบมัดจำนะ ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหนสวยไป ทุกสิ่ง จูบมัดจำด้วย ต่างวิงวอนอ้อนรักพอพรำรักแสนหวานช่ำ พี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน พอนะ แล้วก็รักจงรอ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มี ให้เธอผู้เดียว แล้วก็สุดท้ายคุณแม่ขออะไรนะเดินแพด้วย เห็นอันนี้ยากขอดื่มน้ำสักนิดนึง นะฮะ น้ำท่วมแมคโครเหรอ นึกว่าน้ำท่วมแมคโคร
น้ำท่วมแมคโครเหรอ
เดินแพนะครับแม่ข้อสุดท้ายเนาะ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์
ให้ห้าร้อยอะ
คนไหนลูกสาว มองไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ หลายคนนะฮะหลายท่านนะครับวันนี้สังเกตได้ให้มาลัยแล้วค่อนข้างจะมือสั่นนะฮะ หลายท่านเลยนะเป็นห่วงเป็นห่วงวันนี้มาเชียงใหม่ก็ขอบ